สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ขอต้อนรับสู่ช่องเนเน่อาสาพาไปรีวิวนะคะ <laughs> มาเป็นทางการนิดนึงนะคะ และวันนี้อยู่กับ Corolla Altis ปี สองพันสิบหก ปลายปี นี่จะได้โฉมนี้เลย มาพร้อมกับความสปอร์ตเรียบหรูทันสมัย สมรรถนะในการขับขี่ดีเป็นเลิศ และต้องขอบอกก่อนเลยว่า ตัวโฉมใหม่ตัวนี้เนี่ย ของเขาทำมาเฉียบจริงๆแต่ก่อนที่เราจะไปชมรถกันเดี๋ยวขอแนะนำก่อนนะคะ เนเน่ประจำอยู่ที่สาขาสุราษฎร์ธานี บริษัทเสรีไทยรถสวย จะตั้งอยู่ตรงสี่แยกตาปานนั่นเองนะคะ มาง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่ามาไม่ถูกให้โทรหา ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดห้า แปดแปดเจ็ดเจ็ด ยิ่งกว่า จี พี เอส แนะนำทางอีกนะคะ โทรมาได้เลยอ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปชมรถกันเลยดีกว่า ขอต้อนรับสู่ Toyota Corolla Altis ปี สองพันสิบหก จดทะเบียน สองพันสิบเจ็ด นั่นเอง นั่นก็คือปี สองพันสิบหก ปลายปี จะได้โฉมใหม่เป็นโฉม ไมเนอร์เชนจ์ อย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่นะคะ นี่แตกต่างกันยังไงกับปี สองพันสิบหก กลางๆ เนี่ย ถ้าเกิดว่าปี สองพันสิบหก กลางๆ อ่ะ มันจะเป็นแถบโครเมียม สาม ชิ้นนะคะ ตรงด้านหน้า แต่ของเราตัวนี้มาตัวใหม่เลย ลวดลายดูไฟ โอ้โห อย่างเฉียบเลย ทำออกมาใหม่เลย ไม่ว่าจะเป็นโครเมียมด้านบนและตัวกระจังหน้าด้านล่างนะคะ ช่องระบายอากาศเนี่ยมีให้กันสองช่องนะคะ ด้านบนก็จะเป็นสอง สองขีดสองชิ้นนะคะ ด้านล่างนี่ ระบายอากาศได้ดีมาก ไม่ว่าลูกค้าจะขับระยะไกลหรือใกล้แค่ไหน ตัวนี้จะช่วยระบายอากาศได้ดีเลิศเลยนะคะอ่ะสำหรับตัวรถเนี่ยเป็นตัวรถสีขาวนานๆจะมีเข้ามาสักครั้ง ตัวรถสีขาวเดิมๆจากโรงงานแล้วก็ขอย้ำทุกคลิปเลยว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอน ลูกค้าจดป้ายทะเบียนแล้วไปเช็คจากศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะ มั่นใจหายห่วงแน่นอนซื้อไปไม่ต้องไปเสียเวลาซ่อม หรือว่าไปเสียเวลาจุกจิกนู่นนี่นั่นนะคะ ซื้อของเราไปพร้อมขับแบบหล่อๆได้เลยนะคะอ่ะอย่างแรกเลยที่จะพาไปชมนะคะ ปึ๊บขออนุญาตลงมานะคะ ตรงล้อตัวนี้เนี่ยก็เป็นล้อเดิมๆจากโรงงานเหมือนกันนะคะ สังเกตง่ายๆว่าเป็นยางของเดนลอปและเนี่ยขับง่ายมาก ขนาดยาง สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก ก็คือขอบ สิบหก นิ้วนั่นเองนะคะ ก็เขาจะโครเมียมแล้วก็รมดำมานิดหน่อยนะคะ ก็สวย บัตรมาแบบสวยมากเลยอ่ะ จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ห้ากระดุมนั่นเองนะคะ สัญลักษณ์โตโยต้า ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากขับแบบซิ่งๆก็เปลี่ยนล้อมงล้อแม็กเอา แต่น้องเนว่าเดิมๆอ่ะมันนิ่ม แล้วยางมันขอบมันสวยอยู่แล้วอ่ะ คืออันติสเขาแบบให้มาด้วยความสปอร์ตอยู่แล้ว ดูขนาดยางดูตัวรถแบบเขาออกแบบมาดีอะนะ และตัวนี้เป็นรุ่น วี วี ที ไอ นั่นเองนะคะ อ่ะ ถัดมาเรื่อยๆเลย ตรงไฟเลี้ยวด้านข้าง กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่นะ พับเก็บได้ง่ายเลย แล้วตรงคุณสังเกตดูลวดลายคือแบบโอ้โห เขาจะเน้นขอบของโครเมียมนะ นี่เพื่อให้มันดู luxury เพื่อให้มันดูสวยๆ เบ้ามือจับก็เหมือนกัน โห นี่ถ้าถ่ายแค่นี้เหมือนรถเบนซ์เลยนะเนี่ย <laughs> ด้วยความที่เขาเขาทำมาดีนะ เขาทำมาสวย แล้วกระจกเนี่ย กระจกเดิมๆจากโตโยต้าเหมือนกันนะคะ นี่ กระจกโตโยต้าเลยนะ สีรถอะสีขาวตัดกับฟิล์มสีดำอะมันเข้ากันมากเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพาชมตัวรถก่อน เดี๋ยวค่อยพาชมด้านในนะคะ และสำหรับด้านหลังตัวนี้นี่โคโรล่าอันติสนะ แปะอยู่โลโก้มีเด่นชัด แล้วก็ หนึ่งจุดหก ด้านล่างนะคะ บ่งบอกเลยว่าเราขับตัวท็อปแน่ ขับตัว G นะคะ ก็ด้านหลังก็ตกแต่งด้วยลวดลายของโครเมียมมาเหมือนกัน ไฟเลี้ยวซ้ายขวาใช้งานปกติแน่นอน อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดด้านหลังให้ดูกันนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยกว้างมากแล้วก็ลึกมาก คือแบบมือแบบโอ้โหยาวมากอะ่ะ และอุปกรณ์ด้านล่าง เดี๋ยวเปิดให้ดูกันเลยนะคะ สดๆไปเลย นี่แม่แรงต่างๆ ประแจมีครบ ยางสแปร์ยางอะไหล่มีครบ แต่ที่เห็นขาวๆเนี่ย นั่นก็คือซิลิโคนจากโรงงานนะคะพี่ และสังเกตง่ายๆ อยากรู้ว่ารถโดนชนหลังมาหรือเปล่า ก็เม็ดอาร์ตนี่ เม็ดอาร์ตต่างๆ กลม กลมดิกเลยพี่ กลมแล้วก็ครบทุกจุดนะคะ มันจะอยู่เป็นคู่ๆกัน นู่นข้างบนก็จะอยู่เป็นคู่ๆกันเลยนะคะ นั่นก็คือหมายความได้ง่ายเลยว่ารถไม่มีชนมาหรือว่าพี่ใช้เล็บของพี่เนี่ยจิกลง นี่เดี๋ยวเห็นไหมรอยจิกลูกค้ามาดู <laughs> ลูกค้ามาดูกันเต็มเลย นี่รอยจิกเต็มเลยนะคะ พี่หายห่วงแน่นอน เพราะว่ารถไม่มีชนมานี่ ตัวด้านหลังก็เหมือนกันอ่าตัวน็อตน็อตฝากระโปรงเนี่ยสังเกตเลยว่าถ้าเกิดว่าน็อตมีรอยแกะหรือว่ารอยแงะงัดมาเนี่ยแสดงว่าเปลี่ยนฝากระโปรงมา ก็ผู้หญิงตัวเล็กๆบอบบางบอบบางอย่างเราก็สามารถซื้อรถได้ด้วยตัวเองนะคะพี่ ก็เดี๋ยวจะพามาชมในส่วนของคอนโซลหน้ากันบ้างนะคะ ตัวคอนโซลหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำซึ่งตัดกับสีเบจของตัวรถนะ สีเบจเนี่ยเขาจะทำคล้ายมาเลยอะ่ะ คือสีออกสีแบบโหมดเดียวกันเลยกับเบาะที่นั่งนะคะ เพื่อให้ดู ดูดี แล้วก็เวลาเซลฟี่ในรถเนี่ย <laughs> บอกตรงๆว่าสวยมากๆ มาพร้อมกับกุญแจสองดอกด้วยกันนะคะพี่นี่ให้ไปเลยสองดอก แล้วกุญแจตัวนี้เนี่ยอัจฉริยะตรงที่สามารถเปิดบั้นท้ายได้ด้วยนี่ถอยหลังถอยหลังเหมือนเป็นภาพถอยหลังเลยกด กดค้างไว้นิดนึงนะคะนี่เห็นไหม อัจฉริยะจริงๆอ่ะกลับไปรีวิวต่อที่เดิมนะคะ ตัวภายในเนี่ยก็มาพร้อมกับพวงมาลัยสามก้าน สามารถเลือกปรับโหมดต่างๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูปั๊บ เรือนไมล์ต่างๆเนี่ยคือเวลาเราขับรถตอนกลางคืนเนี่ยแสงจากเรือนไมล์เนี่ยมันแบบถนอมสายตาเราดีมากนะ เพราะเป็นสีฟ้าแบบสีฟ้าอ่อนๆน่ะ แล้วตรงนี้ก็เหมือนกันตรงคอนโซลกลางนะคะ ก็สามารถเสียบสาย ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ฟังเพลงได้หมดเลยนะคะพี่ แล้วก็ด้านล่างก็เหมือนกัน เสียบสายเอาหัวแจ็คมาต่างๆเนี่ยรองรับไฟ สิบสอง โวลต์ด้วยกันนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้เนี่ยขับง่ายมากๆเลยอะ่ะ แต่เราสามารถแบบกันง่วงได้นะ สามารถปรับไปเกียร์ manual ได้ด้วยนี่ ปรับปุ๊บมาตัว D ก็ขับออโต้ธรรมดา ปรับปุ๊บมาตัว M ก็คือ manual ที่เขาบอกอยู่นะคะ เก๊ะเก็บของก็กว้างขวางดูดีเลยแหละ แล้วก็นี่ช่องเก็บแก้วน้ำสะดวกสบายในการขับรถมากเลยนะคะ และสำหรับด้านหลัง safety เนี่ยมาด้วยกันนะคะหนึ่ง สอง สามนั่นเองนะคะคาดได้สามคนเออแล้วก็หมอนรองคอก็หนึ่ง สอง สามนั่งได้สบาย สามถึงสี่ท่านนะนั่งด้านหลังแล้วไม่อึดอัดด้วยนะ ด้านบนยังมีไฟให้ด้วยนี่ด้านบนมีไฟให้ด้วยนะคะ สภาพภายในเนี่ยรวมๆ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ พาชมรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ ToyotaAltis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบหก ปลายปีจดทะเบียน สองพันสิบเจ็ด กับราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น โอนจองมาแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมยังฟรีภาษีฟรีพรบรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลให้อีกด้วย และที่สำคัญคือ warranty บนท้องถนน หนึ่ง ปีเต็มจัดไปได้เลยพี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นแบตหมด ยางแบนต่างๆเนี่ยสามารถโทรเรียก warranty ของเราได้เลยค่ะ งั้นน้องเนยขออนุญาตแจ้งเบอร์แล้วกันนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดห้า แปดแปดเจ็ดเจ็ด เบอร์นี้สามารถ add ไอ ดี ไลน์หรือว่าติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะพี่ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ อยากได้รถสวยๆแบบนี้ให้โทรมาได้เลยที่เบอร์นี้เท่านั้น วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว และเดี๋ยวพรุ่งนี้มารีวิวรถคันไหน ยี่ห้อไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งกริ๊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 งไว้นะคะ